เหนื่อย อยากได้ตังค์เหนื่อย นี่ต้อง
ตากแห้งอะเหรอป้าแป๋ว
ตากแห้งแล้วก็เวลานั่นเดี๋ยวขายถุงละ25 บาท
กระสอบละ25
เออถุงอาหารหมูเนี่ย เก็บไปก่อนเดี๋ยวตาก ไม่มีการทิ้ง
เป็นเงินหมดเลยเนาะ
เงินหมด นี่แม่หมูที่ไปลงนาไปลงสวนมะปรางสวน ลำไยได้หมด เก็บไว้ขาย ที่ก็ขายได้
มันกินอะไรเนี่ยแม่หมูนะ
เดี๋ยวกินลำอาหาร ลำอาหารวิตามินแคลเซียมแร่ธาตุ เลี้ยงไม่ดีมันก็ไม่ได้ลูก
แคลเซียมแร่ธาตุ วิตามิน
ลำลายอาหาร
ปลามปลายผสมอาหารนะเหรอ
เออ
กี่แม่เนี่ยยายแป๋ว
เลี้ยง 20 กว่าแม่ 30เนี่ยใกล้เคียงแล้ว ใกล้30แล้ว
อันนี้ผสมหรือยังนะ
นะ
ผสมมั่งยังไง
ทับเหรอที่มีถุงเนี่ยทับแล้วเนี่ย
อ๋อที่มีถุงทับแล้ว
จะออกเดือนนี้เดือนหน้ามันมีใกล้ กำหนดก็
โอ้โห ดูนี่ ไข่
ตอนนี้กำลังกินนมได้กินนี่เอ้ย
มันนี่
นี่กำลังกินนมเลย ของฉัน ไว้ตรงนี้เถอะ ไม่ดูเหรอ ขอด้วย ฝนไม่ตก เหลือแค่กี่วันแล้วหมู วันที่3เนาะ
กี่วันแล้วเนี่ย
มันออกทีหลังเนาะมันออกทีหลังกำหนด มันกี่สี มัน10มันออกวันที่11
ออกวันที่11 5 วันเหรอเนี่ย ลูกหมูได้5 วัน
นี่ผ่านแล้วคุณน้องลูกคุณลูก แต่แม่ลง แต่ภาพแล้วก็เลยนะ แล้วใกล้จะคลอด ตอนนี้ก็นอนลูก อย่างเงี้ยใกล้จะคลอดเนี่ยเพราะ ทำวัคซีน2 อย่างแล้ว
อ๋อ ใกล้จะคลอด
ก่อนคลอด
ป้าแป๋วทำไมตัวนี้
เป็นฝีจะขาย
มันมีก้อน ฮะ
เป็นฝีจะขาย
อ๋อเป็นฝี
ไม่เอาไว้ หมูชำรุดต้องเอาไม่เอาไว้
อ๋อ
นี่มันยังผอมอยู่ เฮ้ยกินนมหมูไหม กินนมหมู เกิดมาไม่ไปกี่เดือนนะเป็นโกง ที่30แล้ว เลี้ยงไอ้หมูเนื้อดีอยู่แล้ว ที่ให้ธาตุเหล็กแล้วเหลือก็ทำปอด เนาะ โอ้ยหมวกมันปิดหน้าโอ้ยมันมองไม่เห็นโอ้ย โอ้ยมันมองไม่เห็น
อันนี้จะคลอดเหรอ
นี่แหละ ขึ้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะคลอดแล้วทั้งนั้นทีนี้เรื่องขึ้นภาค
อีกตัวน้อยๆที่มันอยู่ในร้าวตรงนู้นคือจะทำแม่หมู
ทำแม่หมู
อ๋อคือเราเลือกไว้เลย
เนี่ยถ้าอย่างนั้นนะเราต้องเก็บไว้เลย ต้องงั้นไปหาซื้อไม่ไหวต้องทำแทนนี่เรื่อย
มันจะออกนี่มันเป่งอย่างนี้ตลอดเลยไหม
ๆมันก็ต้องเบ่งเวลาออก
เนี่ยจิ๋มมันจะเป่งอย่างนี้เลยเหรอ
ไหนออกยากเราก็ช่วยล้วงเหมือนคนเนี่ยล้วงออก เอาไหนตัวไหนออกง่ายมันก็ออกเอง เนี่ยออกเองเนี่ยเช้ามาเรียบร้อยแล้วออกหมดแล้วเนี่ย
ตัวผู้เยอะไหม
ไม่รู้สิ ไม่ได้ดูเลย ไม่รู้ว่าตัวผู้กี่ตัวเวลาตอนไม่รู้
อันนี้นี่
คุณกา
กี่อายุเท่าไหร่นะภาคอะ
คุณเดย์30อะไรวะ 46อะในเดือนเนี่ย30วันนี้
เดือนหนึ่ง
ภาพเมื่อวานที่ 15
ภาค จากแม่มันตอนเดือนหนึ่งอะเหรอ
อยู่กับแม่มันได้เดือนนึงนี่เลี้ยงให้10 วันก็มาเอา
เลี้ยงให้อีก10 วัน
ถึงไหนถึง40 วันก็มาเอา
40 วันถึงจะรับไปเลี้ยงได้
ที่อื่นก็เดือนนึงแหละแต่ที่นี่ทำอย่างนี้ ที่อื่นเดือนนึงไปเอามาเห็นไปดูหมูเดือนเขา
แข็งแรงไปเลย
เห็นไหมเอ้ยเห็นหมูเปล่า เอ้ย กินข้าวอยู่ก็ข้าวก่อนนะเนี่ยที่ท้อง ยังไม่อยู่ ยังอยู่ก็คือ